สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันขึ้นมาวางบนโต๊ะนะครับ ผมก็จะพยายามสรรหาเมนูที่สามารถทำได้ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ หม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกที่ผมซื้อมาแล้วก็ใช้ทำคลิปวิดีโอที่คุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านเห็นปัจจุบันนี่แหละนะครับ ระยะเวลารวมแล้วประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะฮะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier ขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับ อันนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ เป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรระบบลานระบบแมนนวลอะนะครับ คือเราใช้วิธีหมุนบิดอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาเสร็จเสียงก็จะดังนะปิ้งแบบเนี้ยนะครับ ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็คือไม่ได้อะไรจากเขาหรอกนะ แต่ว่ามันมันก็โอเคนะครับ ใช้ดีอยู่ วันนี้ผมจะทำเมนูที่เคยทำไปครั้งสองครั้งละนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือมันเทศมันหวานหรือว่ามันญี่ปุ่นเนาะแล้วแต่จะเรียกกัน อันนี้เป็นเรียกอะไร Sweet Potato King ยี่ห้อเนี้ยก็คือขายแถวตลาดนัดบ้านเรามีเยอะแยะนะครับ ถ้าเป็นมันเทศมันหวานญี่ปุ่นจริงๆที่ไปดูในห้างมันจะราคาแพงมากชิ้นหนึ่งเล็กกว่านี้อีกมั้งประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับ อันนั้นก็คือแพงอยู่น่าจะเป็นของแท้ แต่อันนี้ก็คือใช้ได้นะครับ หวานมากหวานเจี๊ยบเลยล่ะที่ผมเคยกิน ผมซื้อมาคู่นี้ประมาณห้าสิบกว่าบาทเนาะตกประมาณชิ้นละ ยี่สิบกว่าบาทอิ่มนะ อันนี้คนเดียวอิ่มแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างให้มันเรียบร้อยก่อนนะ อันเนี้ยวิอันเนี้ยนะครับ ปั๊บอ่ะผมเอาไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับ มีดปอกหนึ่งอันนะ ถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ผมจะปอกเปลือกมันเทศหรือว่ามันหวานเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเอามาใส่ในหม้อทอด โดยก่อนที่เราจะเอาไปใส่นะ เราจะห่อด้วยกระดาษฟอยล์ก่อน เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่ผมทำผมคิดว่าการห่ออาหารด้วยกระดาษฟอยล์ก่อนนำเข้าหม้อทอดเนี่ยมันจะทำให้อาหารคงความฉ่ำอยู่นะครับ อย่างมันเทศเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันฉ่ำมันแบบ คือถ้าเราไม่ได้ห่อมันจะเหมือนแห้งๆใช่ไหมแต่ครั้งก่อนๆน่ะเราไม่ได้ปอกเปลือกไงเราห่อไปทั้งแบบนี้แล้วเวลาเรากินน่ะส่วนใหญ่เรากินมันเทศอ่ะเราจะต้องปอกเปลือกเนาะอันนี้คนที่ชอบทานเปลือกก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แต่ผมอะคนหนึ่งอะที่ชอบปอกเปลือกแล้วค่อยกิน วันนี้ผมจะลองปอกเปลือกให้มันเสร็จไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มาห่อด้วยกระดาษฟอยล์ไปใส่ในหม้อทอด เวลากินก็คือกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวลองมาปอกเปลือกก่อนนะครับ เราก็ปอกทั้งสองหัวเลยเนาะ ตอนแรกที่เขายังไม่ได้แบบเขายังไม่สุกอ่ะมันยังมันออกสีขาวๆอย่างนี้เนาะ แต่พอสุกแล้วอ่ะน่าแปลกที่เขาแบบเป็นสีเหลืองทองอลามเลยอ่ะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ปอกให้มันเสร็จทั้งสองลูกก่อนนะครับ หลังจากปอกเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอมันโดนอากาศโอ้โหดูมันแบบคล้ายๆเป็นเชื้อราเลยเนาะที่จริงไม่ใช่นะมันโดนอากาศแล้วมันจะคล้ำเป็นสีนี้เลยผมก็แปลกใจเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าเวลาปอกมันเทศแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยปอกมันเทศเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิโอ้ไปเอามาห่อฟอยล์ดีกว่าอันนี้ผมไม่ได้เอาไปล้างอะไรนะจะห่อเลยนะครับ ก็เอากระดาษฟอยล์มา สองแผ่นเนาะอ่ะ ดึงให้มันมีขนาดพอดีเพราะว่า จะห่อ ชิ้นละแผ่นเลยนะครับ ห่อยังไงก็ได้แบบแบบว่าไม่ให้อากาศมันเข้าอ่ะมันจะได้แบบ ไม่มีลมเข้าไปเนาะ ผมผูกท้ายอย่างนี้ อันนี้อันแรก นี่ อันที่สองเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โหวันนี้สีนี่ คล้ายๆกับเชื้อราเลยนะ ม้วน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  มันก็จะได้อย่างนี้นะนี่สองชิ้นใส่ในหม้อ อืมแล้วเราก็เอาใส่ไปได้เลยนะครับวางไปได้เลยนี่ สองจุดห้า ลิตร สองหัวกำลังดีเนาะนี่ประมาณนี้ ไปเอาไปใส่ในหม้อ ผมตั้งอุณหภูมิที่สองร้อยองศาเซลเซียสเลยนะครับสูงสุดเหมือนที่เราเคยทำเนาะ ส่วนเวลาเราจะใช้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับอันนี้การันตีได้ว่าสุกแน่นอนไม่ต้องมีการพลิกอะไรทั้งนั้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะปล่อยไปยาวๆเลยนะครับ ครบเวลาประมาณสี่สิบนาทีที่เราตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเนาะ อืมเราจะยังไม่เห็นอะไรนะครับไป ตอนนี้คือ มันเทศหรือว่ามันหวานของเรานี่มันร้อนมากๆเลยนะครับอย่าใช้มือจับโดยเด็ดขาด ต้องมีถุงมือกันความร้อนนะครับหรือว่าจะเป็น อันนี้ก็ได้เนาะเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยที่คีบ เอาวางไว้ก่อนเนาะอันนี้เรายังไม่เห็นด้านในเหมือนกันนะเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะพร้อมกันนะครับ เอาอะไรดีเอาอันเล็กก่อนแล้วกันเนาะ ร้อนอยู่นะ แต่ข้อดีของกระดาษฟอยล์ก็คือว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาจะเขาจะเย็นลงเร็วมากนะครับ ก็มือเนี่ยสามารถ จับได้นะเอาออกมาไม่ถึงห้านาทีนะ ให้ดูนะอ๋อ ข้างนอกมันจะยังเป็น เขียวๆอย่างนี้นะ แห้งๆนะ สีจะเป็นอย่างนี้นะครับ อุ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวจะลองผ่าข้างในให้ดูเนาะ โอ้ สีเหลืองอะ สวยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ชิมให้ดูสัก ท่อนหนึ่งนะอ่า ว่ามันจะเป็นยังไงเอ่ย ข้างในนุ่มนะข้างในนุ่มนะครับแล้วก็สุกหมดแล้ว แต่ควันนะมันยังออกอยู่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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  อืม อืม โอเคผมรู้ละ ข้างในเนี่ยเขาจะนุ่มเขาจะนุ่มเหมือนกับเอ่อ เราที่ที่เราห่อโดยไม่ปอกเปลือกเลยนะอันเนี้ยเขาจะนุ่มนะครับส่วนด้านนอกเนี่ย ที่เราปอกเปลือกออกไปแล้วเนี่ยหนังเขาจะกลายเป็นแข็งแข็งเหนียวเหนียวหน่อยๆอารมณ์ประมาณกล้วยปิ้งอ่ะ เด๊ะๆเลยอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับมันจะออกเหนียวๆแต่ว่า กินได้นะไม่ได้เหนียวแบบว่ากัดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบคล้ายๆกล้วยปิ้งเลยใครกินกล้วยปิ้งเนี่ยจะจะนึกภาพออกเลยนะครับ แต่ข้างในเนี่ยนุ่ม เป็นปกติเลย เหมือนกับที่เคยทำมานะครับ เนาะมันลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งสิ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่เป็นเหมือนกัน โอ้ย แต่สีข้างนอกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าข้างในมันก็เหมือนเดิมนะครับสุกอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวผ่าให้ดูนะ นี่เห็นไหม ก็จะสีเหลืองๆนี้แหละนี่ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับมันหวานนะครับมันเทศนะฮะมันหวานญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะโดยการปอกเปลือกก่อนแล้วก็ห่อด้วยฟอยล์นะฮะแล้วก็อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันที่อุณหภูมิสองร้อยองศาเวลาประมาณสี่สิบนาทีผลที่ได้ออกมาก็คือด้านในนุ่มนะครับ ถือว่าฉ่ำแหละนะฮะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะคล้ายๆกับกล้วยปิ้งนะครับแล้วก็สามารถทานได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องมาปอกเปลือกอย่างนี้นะฮะ ชอบต่างกันก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับแต่ถ้าใครชอบประมาณกล้วยปิ้งก็ให้ทำแบบนี้ถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆแล้วก็ปอกเปลือกมาก็ยังฉ่ำอะไรเงี้ยก็คือให้คงเปลือกไว้แค่นั้นเองนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมีเมนูที่จะทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอีกเพียบเลยที่เตรียมไว้นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนาะแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำอาหารง่ายๆแบบพ่อบ้านแม่บ้านเหมือนเรานี่แหละแล้วก็เรื่องของการรีวิวอุปกรณ์ของใช้ที่ซื้อมาใช้ภายในบ้านภายในครัวจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ